สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกับครูน้ำในรายวิชาศิลปะอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็เป็นในเรื่องของการทดลองสีสันอยู่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปต่อกันเลยค่ะ และในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่คุณครูได้สอนนักเรียนไป และให้นักเรียนได้สาธิตลองทำมาส่งคุณครูก็คุณครูได้เห็นว่าทุกๆคนสามารถทำได้และมีความตั้งใจในงานที่ออกมานะคะวันนี้คุณครูก็จะสอนในเรื่องของการเป่าสีนะคะ โดยการใช้เทคนิคสีน้ำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าการเป่าสีนี้มีอะไรยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของการเป่าสีนะคะ ยังคงใช้สีน้ำหรือสีโปสเตอร์อยู่นะคะ เราไปดูกันว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีแก้วน้ำนะคะ สอง พู่กัน สาม หลอดพลาสติกนะคะ สี่ จานสี ห้า กระดาษวาดภาพร้อยปอนด์นะคะ และหกคือสีน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำการเป่าสีนะคะว่าทำอย่างไรนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ วิธีทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนใช้พู่กันจุ่มสีนะคะ แล้วหยดลงบนกระดาษนะคะ เหมือนในรูปภาพเลยนะคะ หยดให้ทั่วเลย หยดตรงไหนก็ได้ หยดลงบนกระดาษวาดเขียนของเรานะคะ วิธีที่สองนะคะ ก็คือใช้หลอดดูดนะคะ เป่าสีนะคะ ที่หยดไว้นะคะ ให้กระจายออกนะคะ เป่านะคะ นักเรียนไม่ใช่ดูดสีกลับมานะคะ ให้นักเรียนเป่าสีให้กระจาย อย่าให้สีมันเป็นก้อนนะคะ เป่าออกไปให้ทั่วเลย และวิธีที่สามก็คือตกแต่งให้สมบูรณ์นะคะ ตกแต่งภาพให้ดูสมบูรณ์ นักเรียนจะเป่าไปในทิศทางไหนก็ได้นะคะ สีก็อาจจะสามารถผสมกันได้ อย่างสีเขียวเป่าไปโดนสีเหลืองก็จะผสมกันเป็นเขียวอ่อนนะคะ สีเหลืองเป่าไปโดนสีแดงก็ผสมเป็นสีส้มนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเทคนิคนี้กัน แต่ว่าวันนี้จะยังไม่ได้ทดลองทำนะคะ ให้นักเรียนเรียนรู้วิธีการก่อนนะคะ อ่าภาพนี้ก็จะเป็นผลงานนะคะ การเป่าสีน้ำนะคะ โดยที่เวลาเราเป่าเสร็จแล้วกระจายตัวแล้วไปทั่วกระดาษเลย เราสามารถวาดภาพตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าแปะลูกตาให้เขาได้ ให้เขาดูเหมือนเป็น monster ได้นะคะ นักเรียนภาพก็จะดูน่าสนใจมากขึ้น อ่า เทคนิคต่อไปนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบเก้า หัวข้อที่สี่นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการพับสีนะคะ นักเรียนหลายคนอาจจะเคยทำมาแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะทบทวนให้ฟังนะคะว่าการพับสีนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ มีหกอย่างดังนี้นะคะ หนึ่ง พู่กัน สอง สีโปสเตอร์ สาม แก้วน้ำนะคะ สี่ จานสี ห้า สีน้ำนะคะ และหก กระดาษวาดภาพร้อยปอนด์นะคะ นักเรียนเราไปดูวิธีการกันว่าทำอย่างไร วิธีที่หนึ่งนะคะ เมื่อเราได้กระดาษมาแล้วนะคะ กระดาษขนาด เอ สี่ เราพับครึ่งนะคะ พับครึ่งไว้ให้มีรอยพับนะคะ ก็คือนำกระดาษวาดภาพเนี่ยมาพับครึ่งแล้วก็กางออกนะคะ เสร็จแล้วเราไปดูวิธีที่สองต่อเลยค่ะ วิธีที่สองหลังจากที่เรากางกระดาษออกแล้วให้เราผสมสีให้ข้นๆนะคะ คือไม่เป็นน้ำจนเกินไป แล้วหยดลงบนกระดาษตามรอยพับนะคะ หลายๆสีเลย หยดหลายๆจุดเลยนะคะ วิธีที่สามนะคะ ก็คือเมื่อเราหยดสีเสร็จแล้วให้พับกระดาษเข้าตามรูปรอยพับนะคะ รูปรอยเดิมที่เราพับเอาไว้นะ เสร็จแล้วเราก็ลูดเอามือลูบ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 ให้ทั่วให้สีมันกระจายอยู่ข้างในกระดาษด้านในนะคะ ในวิธีที่สี่นะคะ เมื่อเราหยดเสร็จแล้วพับกระดาษเรียบร้อยแล้วด้วย ก็ให้นักเรียนกางกระดาษออกนะคะ และ สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อให้ภาพมีความน่าสนใจมากขึ้นนะ ในภาพตัวอย่างก็จะยังไม่ได้ตกแต่งนะคะ ให้นักเรียนกางออกก่อนแล้วค่อยตกแต่ง เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนในสัปดาห์ถัดไปนะคะ และนี่ก็จะเป็นภาพผลงานที่หยดสีเรียบร้อยแล้ว พับเรียบร้อยแล้ว ภาพออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับการหยดสีของเรา แล้วก็การพับกระดาษที่เราสามารถมีแรงกดทับหรือลูบกระดาษไปได้ตรงไหนบ้าง ก็จะให้สีกระจายตัวทั่วกระดาษ ออกมาก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ ต่อไปเรามาดูเทคนิคที่ห้านะคะ เทคนิคนี้ก็คือการโรยสีนะคะ การโรยสีนี้ก็จะมีอุปกรณ์ทั้งหมดห้าอย่างนะคะ ก็หนึ่งนะคะ จะมีพู่กัน สอง ผงขมิ้นและผงครามนะคะ สาม จานสีค่ะ สี่ กระดาษวาดภาพร้อยปอนด์นะคะ และห้า แก้วน้ำนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันค่ะว่าทำอย่างไร ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการนะคะ นักเรียนมาทำความรู้จักผงครามก่อนนะคะ ผงครามคืออะไร หลายคนอาจจะรู้จักและก็จะมีหลายคนที่ยังไม่รู้จักนะคะ คุณครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังดังนี้นะคะ ผงครามนะคะ เป็นผงที่มีสีน้ำเงินนะคะ ที่ได้จากต้นครามนะ ซึ่งเป็นพุ่มไม้นะคะ เป็นไม้พุ่มอ่าชนิดหนึ่งใบและต้นเนี่ยสามารถทำเป็นสีน้ำเงินได้นะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยนิยมที่จะนำผงครามเนี่ยมาผสมกับน้ำแช่กับเสื้อนักเรียนนะคะ ซักแล้วก็จะทำให้เสื้อเนี่ยดูขาวดูใหม่ตลอดเลยนะคะ นี่ก็คือ อ่าคุณสมบัติของผงครามนะคะ จะมีลักษณะเป็นสีน้ำเงินนะคะ นักเรียน เสร็จแล้วเรามาต่อกันที่ผงขมิ้นนะคะ ผงขมิ้นได้มาอย่างไร ผงขมิ้นก็คืออ่าทำมาจากการนำเหง้าขมิ้นนะคะ มาต้มหรือนึ่ง หรือแช่ในน้ำเดือดนะคะ แล้วนำมาหั่นให้ละเอียดนะ นำไปผึ่งหรืออบให้แห้งนะคะ แล้วบดเป็นผงนั่นเองก็จะได้ผงขมิ้นที่มีสีเหลืองนะคะ อ่าแล้วนักเรียนรู้ไหมว่าผงขมิ้นเนี่ยนอกจากที่จะให้สีเหลืองแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์อีกนะคะ เช่นช่วยลดการคันเวลาถูกยุงกัดหรือมดกัดนะคะ โดยเรานำผงขมิ้นเนี่ยมาละลายน้ำแล้วทาบริเวณที่ถูกยุงกัดหรือมดกัดก็จะทำให้บรรเทาลงนะคะ มันจะลดอาการคันนะคะ นักเรียน ไปเรามาดูวิธีทำนะคะ วิธีทำจะอยู่ในหน้าที่ สามสิบเอ็ด นะคะนะถ้านักเรียนดูไปพร้อมๆกันกับหนังสือเรียนเลยนะคะ วิธีทำที่หนึ่งนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยร่างภาพนะคะ แล้วใช้พู่กันจุ่มน้ำนะ จุ่มน้ำแล้วระบายลงไปในภาพที่เราร่างเอาไว้นะคะนะเสร็จแล้ววิธีที่สองก็คือโรยผงขมิ้นหรือผงคามนะคะ ให้เป็นภาพที่เราต้องการที่เราร่างเอาไว้ลงไปตรงบริเวณที่เราจุ่มน้ำแล้วทาเรียบร้อยแล้ว วิธีที่สามนะคะ ก็คือตกแต่งภาพให้สมบูรณ์นะคะ โดยการใช้ปากกาเมจิกหรือใช้ดินสอวาดเพิ่มเติมได้นะคะ และนี่จะเป็นผลงานการโรยสีนะคะ ในหน้าที่ สามสิบสอง นะคะ นักเรียน เทคนิคต่อไปนะคะ เทคนิคที่หกค่ะ ในหน้าที่ สามสิบสาม นะคะ เรื่องของการสลัดสีหรือสะบัดสีนั่นเองนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ หนึ่ง พู่กันค่ะ สอง สีโปสเตอร์นะคะ สาม สีน้ำ สี่ จานสีค่ะ ห้า กระดาษวาดภาพร้อยปอนด์ค่ะ หก แก้วน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันนะคะ ว่าทำอย่างไรค่ะ อ่าและแต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการนะคะ นักเรียนต้องทำความเข้าใจในเรื่องของการสลัดสีหรือสะบัดสีก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรทำยังไงนะคะอ่าเป็นการนำพู่กันนะคะ จุ่มสีและใช้มือเนี่ยนะคะ จับปลายพู่กันนะ และสะบัดมือเพื่อให้สีกระจายออกมานะคะ การการสลัดสีนะคะ จะทำให้ได้หยดสีที่มีขนาดแตกต่างกันนะคะ ทั้งหยดเล็กและหยดใหญ่นะคะ จะแตกต่างกันออกไป ค่ะ แล้วเรามาดูวิธีการทำนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนนำพู่กันเนี่ยจุ่มสีที่ผสมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะสีอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ แล้วก็สะบัดลงบนกระดาษนั่นเอง ง่ายนิดเดียวเองค่ะ แค่สะบัดลงบนกระดาษ แต่ว่าสำคัญอยู่ที่การจับพู่กันนะคะ ดูตัวอย่างมือที่คุณครูจับในรูปภาพนะคะ นักเรียน วิธีการที่สองนะคะ ก็คือการสลัดสีอื่นเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ก็การสลัดสีอื่นเพิ่มเติมเนี่ยจะทำให้ภาพเราดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะ มีสีสันมากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ และวิธีการที่สามนะคะ เมื่อภาพของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วให้นักเรียนนำดินสอหรือปากกามาวาดภาพเพิ่มเติมตกแต่งให้ภาพสมบูรณ์มากขึ้นได้นะคะ อย่างเช่นถ้าสีแห้งแล้วในกระดาษนะคะ นักเรียนเห็นเป็นรูปภาพเราก็สามารถวาดภาพเพิ่มเติมได้ นักเรียนสามารถดูภาพประกอบไปได้ในหน้าที่ สามสิบสาม นะคะ นักเรียน และต่อไปเรามาดูเทคนิคสุดท้ายนะคะ เทคนิคที่เจ็ดก็คือการขูดสีนั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่าอุปกรณ์ของการขูดสีนั้นมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งนะคะ กระดาษวาดภาพร้อยปอนด์นะคะ สอง สีเทียนนะคะ สีเทียนนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ สาม ไม้แหลมค่ะ นะคะ สี่ หมึกดำนะคะ ห้า พู่กันค่ะ หก แก้วน้ำนะคะ และเจ็ด จานสีนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการและไปทำความเข้าใจเรื่องของการขูดสีกันเลยค่ะ การขูดสีนะคะนักเรียน เป็นการทดลองสีวิธีหนึ่ง ซึ่งต้องระบายสีสองชั้นนะคะ โดยชั้นที่หนึ่งนะคะ ต้องระบายสีเทียนก่อนค่ะ ชั้นที่สองนะคะ ใช้หมึกระบายนะคะ รอจนแห้ง แล้วนำของมีคมนะคะ เช่น เข็มหมุด ตะปู ลวดนะคะไม้แหลมเป็นต้นนะคะ นักเรียน ซึ่งตรงนี้ต้องระวังนะคะ มาขูดสีออกตามที่เราต้องการนะคะ ให้ภาพมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ควรใช้สีเทียนที่มีอยู่นะ ถ้าถ้าจะทำให้ภาพสวยงามยิ่งขึ้น ควรใช้สีเทียนที่มีอยู่เนี่ย ระบายสดใส ในการระบายนะคะ เน้นใช้สีสดใสในในชั้นที่หนึ่งนะคะ นักเรียน วิธีทำนะคะหนึ่งนะคะ ให้เราร่างภาพนะคะ และใช้สีเทียนระบายนะ สอง ใช้พู่กันจุ่มหมึกนะคะ มาระบายทับสีเทียนนะคะ อ่า สามนะคะ เมื่อหมึกแห้งนะคะ ให้ใช้วัสดุที่มีปลายแหลมนะคะ มาขูดให้เป็นภาพนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างในหน้าที่ สามสิบห้า นะคะ ในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ จะมีวิธีการและรูปภาพตัวอย่างบอกนะคะ และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นภาพผลงานของการขูดสีนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เมื่อเราลงสีด้านหลังเสร็จแล้ว พอขูดออกมาแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการและเทคนิคต่างๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สัปดาห์หน้าเราจะมาทำเทคนิคอะไรกัน เราไปดูอุปกรณ์ที่คุณครูให้เตรียมเลยค่ะ การบ้านของนักเรียนวันนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ในการสร้างงานศิลปะในสัปดาห์ถัดไปดังนี้ค่ะ หนึ่งค่ะ กระดาษวาดภาพค่ะ สอง สีน้ำหรือสีโปสเตอร์นะคะ สาม พู่กันค่ะ สี่ แก้วน้ำ ห้า จานสีนะคะ และสัปดาห์หน้าเราจะมาทำพร้อมๆกันกับคลิปวิดีโอที่คุณครูจะสาธิตให้นักเรียนดูนะคะ อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์และอย่าลืมส่งงานค้างของคุณครูในสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะคะ และพบเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ